魔法はもう解かれた。湧き立つほどの愛でハラハラ閉ざされ楽の渦。東京と揺らいだ。信じすぎたのキスが無表情ぶっ壊されてく。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mio Studio Evolution สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นข้อมูลตัวละครของโอริกามิและร่างทั้งสิบของนางนั่นเองนะครับ อดีตหลักๆทุกคนน่าจะรู้กันแล้ว ดังนั้นเราจะมาโฟกัสที่ร่างทั้งหมดของโอริกามิกันว่ามีร่างอะไรบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปชมกันเลย ข้อมูลตัวละครโทบิอิจิโอริกามิ สัดส่วนหน้าอก เจ็ดสิบห้า เอว ห้าสิบห้า สะโพก เจ็ดสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เซนติเมตร อายุ สิบแปด ปี วันเกิดเกิดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน codename Angel Devil และทูตสวรรค์ประจำตัวคือเมตาตอน โอริกามินั้นมีทั้งหมด สิบ ร่าง เราจะเริ่มเรียงตั้งแต่ร่างแรกจนถึงร่างสุดท้ายกันนะครับว่ามีร่างอะไรบ้าง เริ่มจากร่างที่หนึ่ง Combat Realizer Unit เอ ที Form แบบสวมใส่ที่ฐานทัพ เอ ที เป็นร่างที่ใช้อุปกรณ์ ซี อาร์ Unit เพื่อสวมใส่ให้ผู้ใช้สามารถใช้พลังเวทพวกอาณาเขตอิสระได้ พลังอาณาเขตอิสระคืออะไร ชื่อก็ตรงตามตัวเลยครับ ผู้ใช้จะกางอาณาเขตไปโดยรอบ และควบคุมทุกอย่างในอาณาเขตได้อิสระ ทั้งการกระโดดกายภาพ หรือสร้างกำแพงป้องกัน หรือควบคุมพลังเวทสำหรับยกสิ่งของต่างๆได้ตามใจนึก โดยอาวุธหลักๆของร่างนี้จะมีดังนี้ หนึ่ง ปืนไรเฟิลต่อต้านภูต เป็นปืนไรเฟิลที่เอาไว้ยิงศัตรูจากระยะไกล ที่มีพลังทำลายล้างสูง แต่มันก็มีข้อเสียคือยิงได้แค่หนึ่งนัด ต้อง reload ใหม่นั่นเอง โดยปืนกระบอกนี้ใช้ยิงใส่โทกะในตอนที่สามของอนิเมะนั่นเอง สอง ดาบเลเซอร์ที่ใช้ต่อสู้ระยะประชิด เป็นอาวุธที่พวก เอ ที มักจะใช้อยู่บ่อยเอามากๆ โดยเราจะเห็นโอริกามิใช้ในตอนที่หนึ่งของอนิเมะที่ต่อสู้กับโทกะนั่นเอง สาม ปืนกลเกตลิงต่อต้านเซเล ที่จะยิงโจมตีเซเลจากระยะไกล ใช้ครั้งแรกในตอนที่สี่ที่ยิงใส่โยชิโนะนั่นเอง สี่ จรวด missile เป็นจรวดแบบติดตามที่จะยิงตามศัตรูจนทำลายเป้าหมายได้ ใช้ครั้งแรกในตอนที่หนึ่งของอนิเมะ ร่างที่สอง Combat Realizer Unit เอ ที Form แบบสวมใส่ฉุกเฉิน ร่างนี้พลังจะด้อยกว่าที่สวมใส่ที่ฐานนิดหน่อย นอกนั้นพลังการต่อสู้หรืออาวุธก็จะเหมือนกันทุกประการครับ ใช้ครั้งแรกในตอนที่สามของอนิเมะภาคหนึ่ง ร่างที่สาม Basic Realizer Unit เอ ที Form แบบสวมใส่ผ่านชิป ไอ ดี เป็นระบบพกพาที่เอาไว้ใช้ตอนที่ไม่ได้อยู่ในฐาน หรือไม่สามารถส่งชุดฉุกเฉินมาให้เจ้าตัวได้ จะสามารถติดตั้งชิปเข้ากับร่างกายของตัวเอง เพราะคนที่สามารถสวมใส่ ซี อาร์ Unit ได้จะได้รับการปลูกถ่ายชิปพลังเวทเข้าไปในหัว ดังนั้นพวกเธอจะสามารถใช้อาณาเขตอิสระได้อ่อนๆ แบบไม่ต้องใช้ ซี อาร์ Unit ได้ก็ไม่แปลก โดยร่างนี้จะเชื่อมต่อชิปในสมอง และทำการติดตั้งชุดเกราะในรูปแบบนาโน พลังก็จะลดลงกว่าร่างเมื่อกี้พอสมควร แต่แลกกับการใช้พลังได้ก็คุ้มค่า โดยพลังโจมตีและอาวุธก็ไม่ต่างจากสองร่างเมื่อกี้เลย ร่างที่ สี่ ดี อี เอ็ม Realizer Unit เอ เอส ที Form เป็นชุดลูกกระจอกของ ดี อี เอ็ม ที่พวก เอ เอส ที ยึดมาได้ โอริกามิได้สวมใส่ชุดนี้และติดตั้งอาวุธปืนต่างๆที่หามาได้ประกอบกับร่างนี้ แต่ข้อเสียของร่างนี้จะไม่สามารถใช้อาณาเขตอิสระได้นั่นเอง จะมีแค่ปืนกลธรรมดา และ missile ติดตามธรรมดาแค่นั้น และมีมีดสั้นที่ติดตั้งอยู่ที่เท้าของโอริกามิด้วย ร่างที่ ห้า Combat Realizer Unit White Licorice Form เป็นเครื่อง ซี อาร์ Unit รุ่นใหม่ที่ทาง ดี อี เอ็ม ส่งมาให้มานะใช้ แต่โอริกามิก็ไปขโมยมาใช้โดยพลการ ซี อาร์ Unit ตัวนี้จะเป็นเครื่องขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ที่หลังของผู้ใช้ มีพลังเวทของอาณาเขตอิสระทรงพลังกว่าหลายเท่ากว่าร่างอื่นๆของ เอ เอส ที สามารถขังศัตรูเอาไว้ในอาณาเขตอิสระได้ และยิงเลเซอร์ใส่ศัตรูในอาณาเขตอิสระ ศัตรูที่อยู่ข้างในก็จะโดน damage ไปเต็มๆภายในอาณาเขตอิสระจนศัตรูบาดเจ็บปางตายนั่นเอง มีเชือกรูปแบบเลเซอร์ที่สามารถรัดร่างศัตรูได้ และมี missile ติดตามจำนวนร้อยกว่าลูก มีปืนใหญ่พลังเวทขนาด ห้าสิบจุดห้า เซนติเมตร ที่มีพลังทำลายล้างเกราะของอาณาเขตอิสระ ซี อาร์ Unit แบบปกติได้อย่างง่ายดาย เมื่อเอามาโจมตีใส่เมืองก็จะพังเละเทะอย่างที่เห็น มีดาบเลเซอร์ที่สามารถตัดทุกสิ่งให้ขาดได้ด้วยความคมอันทรงพลังของพลังเวทนั่นเอง ร่างที่ หก Combat Realizer Unit S Corp Number one Alice Form เป็นร่างที่ใส่ ซี อาร์ Unit S Corp รหัส Alice เป็นชุดเกราะมีชีวิตที่สร้างมาจากสมองของอันทิมิเซีย โดยแบ่งสมองออกมาเป็น ห้า ส่วนมาสร้าง ซี อาร์ Unit S Corp ตัวนี้ แล้วก็สร้างมาทั้งหมด ห้า ชุดได้แก่ Alice Unicorn Jack Berwalk Lion Chia R Cat โดยชุดพวกนี้จะดึงความสามารถของอันทิมิเซียที่เป็น wizard ที่แข็งแกร่งที่สุดอันดับ สอง มาใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถและพลังเวทของเธอ ก็สามารถทำให้อาณาเขตอิสระแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมได้ อาวุธของร่างนี้จะมีแค่ดาบเลเซอร์เท่านั้น ร่างที่ เจ็ด Combat Realizer Unit ดี อี เอ็ม Moded Form เป็นร่างที่เธอได้รับ ซี อาร์ Unit มาจาก ดี อี เอ็ม มีพลังเวทเพิ่มขึ้นมหาศาลจนสามารถเอาชนะพวกโทกะได้อย่างง่ายๆเลย สามารถกางอาณาเขตอิสระที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าร่างก่อนๆจนสามารถป้องกันการโจมตีของพวกโทกะได้อย่างไร้รอยขีดข่วน และมีอาวุธชื่อว่าคาเรนเป็นปืนใหญ่ทำลายล้างที่สามารถทำลายดาวเทียมได้ หรือเป่าพวกโทกะในสภาพร่างภูตแบบจำกัดได้ และยังเปลี่ยนโหมดเป็นรูปแบบดาบเลเซอร์ สามารถโจมตีด้วยความเร็วสูงได้อีกด้วยนะ ร่างที่ แปด เซเลฟอร์ม เป็นร่างที่โอริกามิได้รับเซฟิล่ามาจากมิโอะและได้กลายเป็นภูตไป มีพลังที่สามารถวาร์ปหลบการโจมตีแบบ auto เองได้ สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นขนนกเพื่อวาร์ปหนีศัตรูได้ดั่งใจนึก และมีทูตสวรรค์ประจำตัวคือเมตาตอน รูปแบบปีกมงกุฎสีทอง เธอสามารถใช้งานมันได้อิสระ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเป็นโล่ป้องกัน สร้างเป็นปีกเพื่อให้เธอบินได้ด้วยความเร็วสูง หรือประกอบเป็นปืนใหญ่ได้ ท่าโจมตีของเมตาตอนมีดังนี้ ท่าที่หนึ่ง เมตาตอนแชมสปีกทั้งหมดของเธอจะประกอบเป็นใบพัดและหมุนเพื่อรวบรวมพลังวิญญาณจากรอบข้างและปล่อยออกไปเป็นสายฝนระเบิดจำนวนมาก ท่าที่สอง เมตาตอนมารัก เป็นการประกอบปีกทั้งหมดมาติดที่หลังของโอริกามิ เป็นปีกขนาดใหญ่เพื่อบินด้วยความเร็วเหนือแสงได้ ท่าที่สาม เมตาตอนคาดู เป็นท่าที่สั่งให้ปีกทั้งหมดโจมตีใส่ศัตรูในรูปแบบต่างๆ ทั้งยิงเลเซอร์หรือฟันลำแสงออกไปในรูปแบบใบมีดได้ สี่ เมตาตอนอาร์ทีริฟเป็นท่าไม้ตายของโอริกามิ เธอจะรวบรวมปีกทั้งหมดออกมาประกอบเป็นปืนใหญ่ และยิงออกไปด้วยลำแสงทำลายล้าง ท่าที่ห้า เป็นท่าที่ไม่มีชื่อ โอริกามิได้ใช้เมตาตอนสร้าง barrier สีเหลืองล้อมรอบศัตรูเอาไว้ ทำให้ศัตรูหนีไปไหนไม่ได้ และยิงลำแสงปืนใหญ่ของเมตาตอนใส่ศัตรูอย่างรุนแรง ค่า status ร่างเซเล ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ความสมดุล หนึ่งร้อยห้าสิบสอง พลังวิญญาณ สองร้อยสิบเก้า ความเร็ว หนึ่งร้อยสามสิบหก สติปัญญา สองร้อยสี่สิบสาม ร่างที่เก้า ร่างฟอร์มพลิกผัน เป็นร่างที่โอริกามิสิ้นหวังจนถึงขีดสุด เมื่อรู้ว่าตัวเองฆ่าพ่อแม่ของตัวเองไป จนเกิดการพลิกผันเป็นร่างตรงข้าม เธอมีจอมมารชื่อว่าซาตาน เป็นปีกสีดำทมิฬ มีพลังที่ทรงพลังกว่าร่างเซเลเป็นอย่างมาก สามารถเรียกปีกออกมาได้มากกว่า หนึ่งร้อย อันเลยทีเดียว สามารถทำลายเมืองเทนกูจนย่อยยับได้เลย และมีท่าโจมตีแบบเดียวกันกับเมตาตอนทุกประการเลย แค่เปลี่ยนลำแสงโจมตีจากสีเหลืองเป็นสีดำแค่นั้นเอง ค่า status ของร่างพลิกผัน ความแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ความสมดุล สองร้อยสอง พลังวิญญาณ สองร้อยสี่สิบสอง ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สติปัญญา สองร้อยสามสิบ ร่างที่สิบ Combat Realizer Unit Brunhild เป็น ซี อาร์ Unit ตัวใหม่ที่ทางลาตาทอสมอบให้กับโอริกามิ สามารถใช้อาณาเขตอิสระได้ทรงพลังเหมือนกับมานะได้ และยังใช้พลังภูตสวมใส่อภรณ์จิตทับไปอีกชั้นได้ด้วย และยังสามารถใช้พลังร่างพลิกผันทับไปอีกชั้นก็ได้อีก เป็นการใช้พลังสามอย่างพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นพลังอาณาเขตอิสระของ ซี อาร์ Unit พลังทูตสวรรค์ของร่างเซเล พลังจอมมารของร่างพลิกผัน สามารถสลับจิตใจกับโอริกามิผมยาวในการคุมร่างได้ เมื่อสลับกันจากทูตสวรรค์จะเปลี่ยนเป็นจอมมารทันที มีหอกอันทรงพลังที่สามารถดูดพลังวิญญาณรอบข้างมาใช้เป็นพลังโจมตีของตัวเองได้อีกด้วย แม้แต่พลังของมิโอะเจ้าหอกอันนี้ก็ยังสามารถดูดมาใช้โจมตีได้นั่นเอง อดีตของโอริกามิ ย้อนกลับไปเมื่อ ห้า ปีก่อน พ่อแม่ของโอริกามิโดนภูตฆ่าตาย และโอริกามิสาบานว่าจะฆ่าภูตตนนั้นให้จงได้ พอโตขึ้นมาเธอก็เข้ามาที่หน่วย เอ เอส ที เพื่อกำจัดภูตให้หมดไปจากโลกใบนี้ แต่พลังของ เอ เอส ที มันก็ไม่เพียงพอที่จะกำจัดภูตได้ เธอได้เริ่มสนิทสนมกับพวกภูตมากขึ้น จนเหมือนเป็นพวกเดียวกัน ทำให้เธอลืมเป้าหมายของตัวเองไป หลังจากนั้นเธอก็ตั้งมั่นว่าจะเริ่มล้างแค้นภูตอีกครั้ง เมื่อได้ดูภาพเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ ห้า ปีก่อนจาก ดี อี เอ็ม ทำให้เธอร่วมมือกับ ดี อี เอ็ม เพื่อให้ได้พลังที่ยิ่งใหญ่มาฆ่าภูตได้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ได้พ่ายแพ้ให้กับโทกะที่ใช้พลังภูต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี แฟนทอมที่เห็นโอริกามิพ่ายแพ้ เลยมอบซิฟิล่าเมตาตอนให้กับเธอ โอริกามิที่กลายเป็นภูตก็เริ่มโต้กับโทกะได้จนเริ่มเสมอทั้งคู่ หลังจากนั้นเธอก็ไปขอร้องคุโรมิให้ช่วยเรื่องการย้อนเวลาเพื่อไปล้างแค้นภูตที่ฆ่าพ่อแม่ของตัวเองเมื่อห้าปีก่อนคุโรมิเลยส่งโอริกามิย้อนกลับไปเมื่อห้าปีก่อน โอริกามิที่ย้อนอดีตมาได้สำเร็จก็เจอกับแฟนทอมภูตอีกตนที่ยืนอยู่ข้างๆโคทริเมื่อห้าปีก่อนตามที่ชิโร่บอก ทั้งคู่ได้เข้าต่อสู้กันจนเมืองเทนกูเละเทะไปหมด แล้วยิงลำแสงทำลายล้างใส่แฟนทอม แต่ว่าพลาดไปโดนพ่อแม่ของตัวเองทำให้อดีตซ้ำรอยอีกครั้ง ชิโร่จากอนาคตที่ย้อนเวลามาตอนนั้น ก็อยู่ในร่างเด็ก แล้วเข้ามาปลอบโอริกามิ และเขาก็พูดว่าเอาความเกลียดชังทุกสิ่งทุกอย่างทั้งความโศกเศร้าของเธอมาลงที่ชิโร่ให้หมด เขาจะแบกความรู้สึกของโอริกามิเอาไว้เอง เธอเมื่อได้ยินแบบนั้น เธอก็ได้มอบความรู้สึกโศกเศร้าดีใจ ความสนุกสนานทั้งหมดเอาไว้กับชิโร่เหลือเอาไว้แต่ความแค้นเท่านั้น เหตุการณ์ก็วนลูปกลับมาที่เดิม วนซ้ำไปมาแบบไม่มีวันรู้จบ ชิโร่คิดจะเปลี่ยนแปลงอดีตเพื่อหลุดพ้นจากหลุมนรกแห่งนี้ เลยขอร้องคุโรมิเมื่อห้าปีก่อนให้ส่งชิโร่ย้อนเวลากลับไปก่อนที่พ่อแม่โอริกามิจะตาย หลังจากย้อนเวลามาได้สำเร็จ ชิโร่ก็ได้ช่วยพ่อแม่โอริกามิให้รอดพ้นจากลำแสงของเมตาตอน จนทำให้เกิดอีกเส้นเวลาหนึ่งขึ้นมาเป็น multiverse อีกโลกหนึ่งนั่นเอง โลกนี้พ่อแม่โอริกามิไม่ตาย โอริกามิไม่ได้มาเรียนที่เดียวกันกับชิโร่ นั่นคือข้อดีที่ชิโร่ช่วยเธอเอาไว้ แต่การเล่นกับเวลาก็มักจะเกิดผลเสียตามมาเสมอ ผลจากการช่วยพ่อแม่ของโอริกามิทำให้โอริกามิเป็นผู้พลิกผัน devil ตั้งแต่โทกะออกมาครั้งแรก และเธอก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเธอเป็นได้ยังไง และชิโร่ก็ได้ไปเดทกับโอริกามิผมยาวคนนี้ และทำการเปิดใจเธอได้สำเร็จ สามารถกล่อมโอริกามิทั้งสองคนที่อาละวาดได้ และผนึกพลังของเธอได้สำเร็จ ทั้งสองรวมเป็นหนึ่ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เธอก็สามารถสลับนิสัยหรือคุยกับตัวเองได้นั่นเอง โดยโอริกามิผมสั้นจะเป็นนิสัยเย็นชา และโอริกามิผมยาวจะเป็นสาวน่ารักขี้อายนั่นเอง และนี่ก็เป็นข้อมูลประวัติโอริกามิทุกร่างนั่นเองนะครับผม สนุกกันบ้างหรือเปล่ากับข้อมูลที่ผมเอามาฝากกันในวันนี้ โอริกามิก็ถือเป็นตัวละครที่ร่างเยอะที่สุดในเรื่อง Date A Live เลยก็ว่าได้ ไม่รู้ว่าร่างจะขยันออกมาเยอะไปไหน เธอค่อนข้างเป็นคนฉลาดถึงขั้นเอาพลังภูตกับพลังภูตพลิกผันมาบวกกับ ซี อาร์ Unit ได้ทำได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ ประยุกต์เก่งเอาเรื่อง เป็นสาว cool ๆแถมยังเก่งเรื่องนี้ใครๆก็หลงรักเธอ แต่น่าเสียดายที่เธอรักชิโร่หมดใจขนาดนั้น แต่ชิโร่ก็ไม่เลือกเธอเลย ชิโร่ที่กำลังเศร้าๆเพราะว่าโทกะตายไป ก็มีโอริกามินี่แหละที่พยายามอยู่ข้างๆชิโร่และทำให้ชิโร่อารมณ์ดีในแบบของตัวเองนะถ้าใครได้เป็นแฟนนี่ถือว่าโชคดีเอามากๆเลยสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ